สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับผม วันนี้นะครับว่าจะมารีวิว lugia นะครับลูเกียร่างธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เคยรีวิวเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่เลยนะครับสำหรับผมนะ ในทีมบินนะครับผมว่าลูเกียมัน แรงแล้วก็ทำร่าง master ได้ง่ายง่ายกว่า ง่ายกว่าไอ้นี่นะง่ายกว่าเลกุซ่านะผมว่านะครับสำหรับลูเกียนะ โอเคก่อนจะรีวิวผมขอ ขอโชว์หน่อยนิดนึงนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็ได้ใช้เพชรไปเอ่อหนึ่งหมื่นนะครับผม ก็รับรางวัลเรียบร้อยแล้วก็ไป สุ่มของขวัญมานะครับ เงินหนึ่งหมื่นนะครับผมเอาไปแลกของมานะครับ เผื่อไอคนที่มาเล่นใหม่ๆที่ยังไม่รู้นะครับว่า นี่คือบัตรฟักไข่นะครับ ตรงนี้บัตรฟักไข่ใช้ สองพัน นะครับ แล้วก็จะสุ่มสิบครั้งนะครับ เพราะว่าเคยมีไอ้คนถามอยู่นะครับว่าหาบัตรมาจากไหน นี่คือบัตรบัตรหามาจากในกิจกรรมถุงรางวัลนะครับสำหรับบัตรฟักไข่นะ จริงๆผมอยากจะแลกไว้สักเอ่อสิบอยู่นะครับว่าจะแลกไว้สุ่มได้ตัวหนึ่งพอดีอะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมกลัวอย่างหนึ่งคือกลัวกิจกรรมอ่าหมุนกงล้อฟักทองเนี่ยกลัวมันมาไงกลัวไม่มีเพชรไว้สุ่มนะครับเพราะว่า เอาจริงๆไอ้ฟักทองผมมันก็มีอยู่ไม่เยอะนะครับ มันยังแลกไม่ได้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งนี่ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้ห้าร้อยนะ ใช่หรือเปล่า ถ้าจำผิดขออภัยนะครับสำหรับทำร่าง master นะครับ ต้องใช้ห้าร้อยนะถ้าจำไม่ผิดนะผมมีอยู่สองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสองนะครับ ก็ยังขาดอีกอยู่สองร้อยกว่านะ สองร้อยแปดนะประมาณนี้นะครับ ก็ กลัว ฟักทองมานั่นแหละ แล้วก็มาดูนะครับผมก็เอาไปสุ่มในกิจกรรมนะครับ ก็ได้ของมาดังนี้นะครับ ตัวระดับสูงนะครับ แล้วก็การอัปเกรดนะครับ แปดสิบใบการอัปเกรดแปดสิบใบ ชิปใช้งานทั่วไปยี่สิบนะครับ หีบประดับห้านะครับแล้วก็ ตัวระดับสูงสิบนะครับ ชิปทั่วไปอีกยี่สิบนะครับ การอัปเกรดระดับ แปดสิบนะครับแล้วก็ ตัวระดับสูงอีกสิบ ถุงสีม่วงอีกสิบนะครับ การอัปเกรดระดับสูงนะครับได้มาแค่นี้นะครับเพราะว่าสุ่มยี่สิบครั้งนะครับ เออเอ้ยสุ่มยี่สิบครั้งทำไมได้น้อยจังอ่ะ อ๋อนี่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  ลืมไปเปิดไว้แล้วนะครับ แล้วก็ได้อ่าได้ผลไม้ยี่สิบนะครับ ผลไม้ยี่สิบ ได้ถุงเงินสองถุงนะครับ อ่าได้หีบประดับอีกห้านะครับ แล้วก็ชิปอีกยี่สิบนะครับ ชิปอีกยี่สิบ แล้วก็ผลไม้อ่าสุ่มยี่สิบนะครับ แล้วก็ชิปยี่สิบ แล้วก็โปเกมอนวุ่นวายไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ เราจะมาลูเกียกันเลยนะครับผม มาขิงเฉยๆนะเมื่อกี้ โอเค ลูเกียต้องใส่ธาตุบินนะครับ ขอเยี่ยมโฮโอก่อนแล้วกันนะครับ ธาตุบินนะปึ๊บ โอเค สองล้านห้ากับล้านแปดนะ เป็นสี่ล้านแปดนะครับ อ่า มาดูว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับผม ก็รีได้สีม่วงมานะตัวนี้นะ เมื่อต่อสู้มีโอกาสลดพลังโจมตีพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสี่รอบนะครับ แล้วก็เมื่อติดสถานะแช่แข็งหลับชาจะเพิ่มสปีด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามรอบนะครับ มันไม่ค่อยดีเลยนะ อยากได้นี่ โอเค ไม่เป็นไรใส่นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ อ่า skin skin ก็ใส่เวลสามเวลสี่ด้วยนะครับ ป้องกันธาตุสายฟ้านะครับ เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ อาวุธก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ ประดับประดับไม่ได้ใส่นะครับ อ่าสายฟ้ากดไหมอ๋อสายฟ้ากดอยู่นะครับ กดได้ประมาณแค่นี้นะครับ และก็นี่ก็กดมานิดๆหน่อยๆนะ อ่า อัปเกรดไม่ได้อัพนะครับ ยีนก็อัพอันเอ่ออัพขึ้นมาแค่สองนะครับผม โอเค พลังก็จะประมาณนี้นะครับ มา เอามา อ่าน skill ยังไม่ได้อ่าน skill เลย passive ติดตัวนะครับ เพิ่มพลัง Special Attack และ Special Def ของตนนะครับ skill ต่อไปธาตุปกตินะครับ กำหนดลมหายใจตั้งสมาธิ เพิ่มพลัง Special Attack และ Special Def ของตน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลสามรอบนะครับ พลังโจมตีไม่มีนะครับ มา skill ต่อไปนะครับ กลับสู่พื้นดินและไม่เคลื่อนไหว ฟื้นฟู เอช พี ต่อเนื่องตามค่าพลัง Special Attack ของตัวเอง ลด cooldown สามรอบนะครับ มา skill ต่อไปนะครับ สร้างอากาศหมุนวนโจมตีศัตรูแบบเดียว สร้างความเสียหายธาตุบิน Special Attack มีโอกาสคริสูงนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หกสิบ นะครับ โจมตีแบบเดียวนะครับ โอเค มา ulti กันดีกว่านะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดสร้างความเสียหายธาตุบิน Special Attack พลังโจมตี บินหนึ่งรอบ มีโอกาสคริสูงนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ เป็นพลังที่ไม่ได้โจมตีแรงอะไรมากมายนะครับ แต่ก็นะ ใส่ของถูกไหมเนี่ย โอเค ใส่โจมตี Special Attack แล้วก็ Heal อยู่นะครับ โอเค มาพลังอยู่ที่ สี่ล้านแปดนะครับ ก็ขอลองกัน ขอลองกับเพื่อนเลยนะครับผม สี่ล้านแปด ขอลองห้าล้านแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ตุ่ม โอ้เจอทีมสายฟ้านะครับ อุ้ยแรง เพราะว่าเราแพ้ธาตุนะครับ แพ้ธาตุสายฟ้านะครับ ธาตุบิน อือหือ กลางโลกมารัวๆ บินขึ้นมา ปิกาจูหายไปอีกหนึ่ง อุ้ย อุ้ย เป็นไง อ่า ไปลองที่ หกล้านห้าแล้วกันนะครับ มีโฮโอด้วยนะครับ จริงๆก็ถ้าจะใส่โฮโอนี่ก็ครบเซตเลยนะครับผม เอ่อ พลังมันกระโดดไปนะครับ เพราะว่าโฮโอก็ อยู่ระดับทีมหลักเลยนะครับ เป็นไง ตัวลูเกียนี่ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าทำร่าง master ง่ายอยู่นะ แค่เก็บของแล้วก็ได้เลยนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่ากิจกรรมที่จำเป็นต้องเติมอย่างเดียวนะครับ เหมือนเลกูซ่านะ หรือเลกูซ่ามี อ่า มีอย่างอื่น มีเก็บชิป master อย่าง เอ่อ ในกิจกรรมอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ผมจำได้แวบๆว่า หมุนเลกูซ่าจะทำร่าง master ร่าง resonance นี่ต้องเติมนะ วี ไอ พี เท่านั้นเท่านี้นะครับ ถึงจะเติมถึงจะไอ อ่า ทำได้นะครับ เท่าที่เห็นนะแวบๆนะในกิจกรรมที่ผ่านๆมานะครับ แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาเป็นใช้เป็นตัวหลักไงผมก็เลยไม่ได้ดูนะครับ แต่ลูเกียนี่น่าน่าปั้นเป็นทีมหลักนะครับ ถ้าใครชอบทีมบินนะครับสำหรับลูเกียนะ ผมว่ามันแรงใช้ได้เลยนะครับนุ้ย skill เดี่ยวก็แรงนะครับ skill หมู่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ อือหืออือหือบินอยู่บินอยู่ เออ อ่าพลังโจมตีก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ในระดับสูงเลยแหละเพราะว่าตัวนี้ยังไงก็ใช้ได้จริงนะครับ ขอขิงนิดนึงนะครับใช้ได้จริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ เจ็ดล้านสาม นี่เปิดเข้าไปก็ยังมีคนเล่นลูเกียกันเยอะอยู่นะครับ แต่ damage เราจะพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับสำหรับทีมนี้นะ เหมือน damage จะไม่พอนะครับ ถ้าใส่โฮโอเข้ามาปุ๊บนี่ พลังต่างกันมากเลยนะครับผมว่า โฮโอจะเป็นตัวเก็บหมดซะส่วนใหญ่นะ โอเคไม่ผ่านนะครับทีมนี้เอ่อ เจ็ดล้านสาม เจ็ดล้านสามนะผมจะใส่โฮโอเข้าไปดูนะโอ้โหพลัง พลังกระโดดมากนะครับ ไปที่เพื่อนนะครับเจ็ดล้านสามเมื่อกี้นะครับ จะลองให้ดูอีกรอบนะครับ ถ้าทีมบินคือนี่เลยนะครับ เซตนี้เลยนะครับแต่ยักษ์เขียวต้องแปลงร่างก่อนนะครับ ถ้าแปลงร่างมันจะมีโอกาสหลบหลีกอะไรด้วยนะครับเยอะแยะนะครับ สำหรับยักษ์เอ่อสำหรับยักษ์เขียวนะครับผม ถึงพลังกระโดดแต่ก็โฮโอ ของผมรี skill ยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับก็ยังไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับโปเกมอน ถ้าร่าง master มันถึงจะแรงนะครับถ้าร่างนี้ก็ แค่พอไปวัดไปวาผมว่านะครับ ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะครับ ดูซิว่าในสามนาทีจะจบหรือเปล่านะครับ ถ้าใส่โฮโอเข้าไปแล้วนะครับ พลังไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่าไม่มี skill ตัวไหนที่มี skill แรงๆจริงนะครับ ถ้าแรงจริงก็โดน ตีโล่นะครับ โอเคเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ จะอะไรกันนักกันหนา ต้องตีเองซะแล้ว ตีเองซะแล้ว ไม่งั้นไม่จบ ไม่งั้นไม่จบ ตีเองสิ ตีเองสิ อย่างนี้ ไม่งั้นไม่จบ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งยังอยู่เหรอ บินขึ้นไปอีกหนึ่งที โอ้โห เพิ่ม damage ก่อน โอ้โห ติดชา ติดชากันเป็นแถบๆ stun ไปสิ อืม ล้างชานิดนึง สองนาทีต้องจบ ต้องจบแล้ว ต้องจบแล้วอย่างนี้ อืม ต้องจบแล้ว มา ลูเกียเหรอ เราก็มีลูเกียเหมือนกัน แต่พลังเราจะน้อยกว่านิดนึง ติดเผาไหม้ไปสิ บินไปสิ อันติไปสิ โห ไม่เข้าเลยลูเกีย เดี๋ยวเพิ่ม damage ก่อน นี่ ติดเผาไหม้ไปอีกหนึ่งชั้น ติดเผาไหม้ไปสามสิ อื้อหือ ตีไม่เข้าเลย เอาลืม เพิ่ม damage นิดนึง แล้วก็เปิด buff ไปหนึ่งที อืมบินอยู่ก็โดนนะ โฮโอตัวนี้บินอยู่ก็ยังโดนนะ จะบอกให้ ลงมาสิ ลงมาสิ ลงมาสิปะโท กินยากนัก เอาจริงๆเอ่อตัว damage ต้องเป็นลูเกียนะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ไว้อมตะไว้ ยื้อไฟนะครับสำหรับโฮโอนะ ถ้าเอ่อเป็น master ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ มันน่าจะดูดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผม แต่ลูเกียนี่ควรปั้นเป็นตัว damage นะครับ ยัดของเข้าไปเลย ของ damage นะ ของเอ่อโจมตีนะ ป้องกันอะไรก็ไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ก็ใส่พวกโจมตีพวกคิพวกอะไรนะครับ นี่คิไม่ได้ใส่ด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่คิให้เลยนะครับ แต่ก็ดูก่อนนะครับ ทีมบินผมก็ อาจจะทำขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเสียดายโฮโอนะ ก็ดูในนี้นะครับโฮโอผมมันอยู่นู่นเลยนะครับ ทีมไฟได้แล้วคือฮิตทานนะครับ แต่ก็ยังสองจิตสองใจกับโฮโออยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะปล่อยโฮโอแล้วเอาตัวอื่นมาใส่ เสียดายโฮโอมากนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะได้ทำทีมบินจริงๆด้วยนะ สามทีมหลักนะ น่าจะมีทีมบินขึ้นมาอีกทีมหนึ่งแล้วแหละนะครับ เท่าที่คิดนะครับผม เลกูซ่านี่ก็จริงๆก็พลังก็สูงอยู่นะ แต่ คือจะทำร่าง master นี่มันทำไม่ได้นะครับ เศษชิ้นส่วนเอ่อ master นะครับสองร้อยนะครับเลกูซ่านะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเอ่อ master ได้ก็ดีนะครับเลกูซ่า แต่ปัญหาคือ เลกูซ่าจะมาแบบอุป้านี่แหละครับ มาคล้ายๆกันเลยนะครับ เอ่อต้องเป็น วี ไอ พี หรือต้องเติมเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถึงจะสุ่มได้นะครับ กิจกรรมนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าเอ่อกิจกรรมตรงนี้จะ มีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ มันลืมไปแล้วนะครับ เออถ้ามีให้แลกเหมือนอูป้าอย่างนี้ก็ยังดีนะครับ แต่นี่มันไม่มีไง ผมที่เท่าที่ผมเห็นมันมาอย่างนี้เลย สำหรับสายฟรีก็อด หรือว่ามีกิจกรรมอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับสำหรับเลกูซ่านะ สำหรับเลกูซ่ากับลูเกียนะ ผมชอบลูเกียมากกว่านะ ผมว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ หลับฝันดีครับผม